ผู้ว่าราชการกระบี่สั่งย้ายด่วน ปลัดสาวเมืองกระบี่รีดเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตโรงแรม นายภาสกร บุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่สั่งย้ายด่วน พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงปลัดสาววัย 42 ปี เมืองกระบี่ รีดเงินต่อใบอนุญาตโรงแรม 100,000 บาท ยันไม่มีการปกป้องข้าราชการกระทำความผิด เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 นายภาสกร บุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวถึง กรณีมีการจับกุมนางสาวทิยาพร คงเหมือนอายุ 42 ปี ปลัดอำเภอเมืองกระบี่ ผู้ต้องหาคดีเรียกรับเงินค่าต่อใบอนุญาตโรงแรมจำนวนเงิน 100,000 บาทว่า จังหวัดได้มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าราชการล่อซื้อและจับกุมปลัดอำเภอเมืองกระบี่ในเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์ ซึ่งเรื่องนี้ตนได้ทำรายงานไปที่กรมการปกครองและสั่งการด่วนให้ปลัดคนดังกล่าวเข้าไปช่วยราชการที่ทำการปกครองจังหวัดกระบี่ พร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง เพื่อดำเนินการทางวินัยควบคู่ไป ส่วนทางอาญาเป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการต่อไป หลังจากนี้ผลสอบจะได้ข้อสรุปอย่างไร จะรายงานให้กระทรวงทราบอีกครั้ง ตนยืนยันว่าเรื่องทุจริตในพื้นที่จังหวัดกระบี่ ตนสั่งการเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว หากมีการตรวจสอบพบว่าไม่ว่าเจ้าตัวจะปฏิเสธหรือไม่ก็ตาม เราต้องดำเนินการสอบสวนอย่างเป็นธรรมและโปร่งใสที่สุด จะไม่มีการปกป้องข้าราชการที่กระทำความผิด ไม่ว่าจะมาจากสังกัดใดก็ตาม